ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา รีวิว Pop It ของโฟกัสวันนี้เราก็จะมาแกะเอ้ยเราก็จะมา กดให้ทุกคนฟังว่าเสียงมันเป็นยังไงเราจะมารีวิวแต่ละอันดับกับเสียงก่อนนะคะอันดับแรกเราจะมารีวิวอันเล็กก่อนนะคะ อันนี้ก็จะมีสี่เหลี่ยมแบบนี้
อ่า
กดต้องกดตรงเนี้ย
อืม
ส่วนอันเล็กๆเนี่ย อันเล็กๆอันละสิบบาทยี่สิบบาท
อันนี้ที่แบบของเด็กเล่นนะคะ อืม
ก็ซื้อมาสองอันนะคะ
อืม
น้องหมีส่วน
ไหนที่กด อ่านั้นแหละ
ส่วนที่ชอบที่สุดในโลกก็คือน้องกระต่ายมันรูใหญ่ นี่เท่ากันเป็นไหม
อืม
รูมันเล็กต่อไปอันดับใหญ่นะคะเอามาฟังเสียงก่อน ได้ยินเสียงไหมได้ยินนะ ต่อไปอันใหญ่กันดีกว่าเป็นหัวใจแบบนี้นะคะเห็นไหมเห็นจุดไหมมันเป็น A B C อ่ะกดฟังกดกัน
โอ้ยเสียงดังมาก
มีเสียงดังโฟกัสชอบนะเพราะว่ามันแข็งด้วยแล้วมันสวย ต่อไปเป็น Among Us กดกัน นี่เสียงก็มานี้นะคะ ต่อไป เออสตรอเบอรี่ตุ่มก็จะเป็นน้ำเป็นน้ำหยดแบบนี้นะ เสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นสี่เหลี่ยมมี A B C ด้วยกดกัน อันนี้ก็ไม่ค่อยจะมีเสียง
มีมันต้องอีกด้านหนึ่งอ่ะ
อีกด้านหนึ่งมันจะแบบว่ายังไงนะแปลว่าพูดได้เลยได้ดูนะ
อ่ะลองเลยอ่ะ ไม่ใช่ฝั่งโน้นดิลูก
นี่อันนี้
เออนี่เสียงฟินนะ
ฟินมาก แค่มันเยอะมากเลยนะต่อไป
อะไร
เป็นอันนี้ชื่อว่าอะไรนะคะทุกคนมาบอกหน่อยนะ
ก็เป็น pop it เหมือนกันแหละแต่ว่าเอาไว้ให้เด็กแบบเด็กเล็กอ่ะ
Pop It แต่แค่ว่ามันเป็น อ่ะฮะเป็นรูใหญ่
อ่า
ใหญ่สุดกลางอะไรแบบนี้ให้เด็กแบบว่าฝึกสมาธิดีสี
อืม
โฟกัสเคยเอาไฟมาส่องเลยนะเดี๋ยวมากดให้ดู
อืมอ่ะ
นี่ ต่อไปเป็นแมวเหมียวเป็นคิตตี้นะคะเดี๋ยวฟังเสียงกัน นี่เรื่องถามว่าตรงนี้มันเป็นรูปปลาด้วยนะเห็นไหมเห็นไหมเป็นรูปปลา
เออ
เป็นนกฮูกอันสุดท้ายแล้วนะคะ
อุ้ยสวยนี่หนัก
นกฮูกหนักไหมก็หนัก
แต่สวยนะ
หนักตรงตามากดให้ฟังกัน
มันชอบคิตตี้อะ โอ้
นี่เรามาดูตรงตุ่มกันตุ่มเป็นแบบนี้นะ สวยตามันแบบว่า
อืม
จะมีแค่นี้นะคะ
อ๋อ
ถ้าใครอยากไปเห็นตอนที่โฟกัสแข่งกันก็ไปดูคลิป
อ่า
YouTube ได้นะคะ
อ่าจะมีเล่นกับก้าวกับก้าวนะ
กาวเพื่อนๆข้างบ้าน
อ่าแล้วทั้งหมดนี้โฟกัสชอบไหนที่สุดคะ
ชอบมันที่สุดใช่ไหมคิตตี้กระต่ายนกฮูก
ที่สุดที่สุดคือ <laughs> คือชอบทุกอันแหละดูแล้วอะ
สวย นี่แล้วก็อันนี้กับอันนี้
อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าโฟกัสจะมา
นี่ เห็นค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแข่ง Pop It กันนะคะอันนี้ที่เราคิดว่าจะมีลูกฮูกของโฟกัสนะคะ แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่ของแม่ก็จะเป็นคิตตี้
คิตตี้นะคะ
แม่อีกอันนึงก็จะเป็น
หัวใจนะคะ
ใจเราจะแข่งคนละสองอันเราเคยได้แข่ง
ว่าใครเสร็จว่าใครจะเสร็จก่อนกันเนาะ
ใช่เราเคยแข่งคนละหนึ่งอันมันแบบว่ายังไงก็ไม่รู้
<laughs> เร็วเกินไปอ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งหนึ่งสองสาม
โหเสียงฟินมือมาก
มันชอบขึ้นมา
เสร็จพร้อมกันเลยเหรอ
เริ่มใหม่ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เริ่มใหม่ดีกว่า
มามามาเริ่มใหม่อ่ะ
เอาแบบนี้ดีกว่าให้ทุกคนเชียร์ใครเชียร์โฟกัสก็เป็นโฟกัสแม่ก็แม่โอเคบอกไปนะ
อ่ะอ่ะ โอเค
กดก่อน อ่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะ ใครจะชนะนะให้เขาเชียร์เหรอ
เชียร์บอกว่าจะใครบอกว่าใครว่าใครจะชนะสุดเด็ด
อุ้ยโฟกัสชนะไม่ชนะ
อาเชียร์ใครนะบอกว่าด้วยนะ ไป
อ่าดูผลแล้วดูผลแล้วโฟกัสชนะแล้วนะคะแค่นี้ก่อน
เปลี่ยนดีกว่า ค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนการเล่นวิธีของ Pop It ก็จะมีสองแบบนะคะถ้าใครมีหรือถ้าอยากเล่นก็ไปซื้อมาก็ได้นะคะ
หรือถ้ามีอยู่แล้วก็
ได้
เอามาเล่นได้เลย
นาฬิกาทรายก็ไม่ต้องจำเป็นไม่ต้องเป็นแบบนี้ก็ได้นะ
อ่า
แล้วก็มีเอ่อ
เขาเรียกว่าลูกเต๋า
ลูกเต๋าเป็น
ลูกเต๋าก็มีหลายแบบแต่ของโฟกัสมีแบบนี้
ลูกเต๋าแต่ของเราเป็นแบบว่านิ่มๆนะ
อ่าเดี๋ยวเราจะบอกทีหลังนะคะอันนี้นาฬิกาทรายนะคะนี่นาฬิกาทรายจะหนึ่งนาทีนะคะโฟกัสจะจะได้กี่รอบนะคะมาดูกันอ่าหนึ่งสองสามเริ่มเลย
หนึ่ง
อ่ะหนึ่งรอบเอาเร็ว
สอง
อันนี้ฝึกแข่งกับเวลานะคะให้เด็กเขาฝึกแข่งกับเวลา
สาม
อ่าสามรอบนะรอบที่สามแล้วค่ะนี่โฟกัสจะได้กี่รอบนะคะสี่แล้วโฟกัสเป็นสิบรอบแน่เลยว่าเพราะว่านาฬิกาทรายเพิ่ง
สามแล้วนะ สี่ อันนี้น้อยสี่แล้วก็ห้า
อืม นี่จากการแข่งกับเวลานะคะ
หก
บางกล้องก็สั่น
มันชอบแบบว่าเริ่มรู้สึกกดทีละสามปุ่มแล้วมันตกหนึ่งกดหนึ่ง
อ่ะ อ่ะมันก็เริ่มเก่งแล้วไงนี่ฝึกมือแล้วเราเริ่มเก่งแล้วแบบ
แล้วเริ่มน้อยๆหนูก็กดคนละสอง
อ่ะกี่รอบแล้ว
สี่ก็ห้าหกไปแล้วอีกรอบหนึ่งเจ็ด
ห้าห้าโอ้ มันแต่พูดได้เลยเร็วเร็ว
เจ็ด เจ็ดเจ็ด แปด
จะใช้กี่นิ้วกี่นะได้
เก้า
เอาเร็วถูกแล้วถูกแล้วเก้านะคะเก้ารอบนะคะ
ชนะก็เลิก
เก้ารอบนะคะ
ต่อไป เราต้องแข่งกันสองคนนะคะเป็นลูกเต๋าแบบว่าเดี๋ยวสอนวิธีการเล่นดีกว่าโฟกัสพูดดีกว่า
อ่า อ่าค่ะ
ก็เอา Pop It มาอ่ะสมมติว่าได้พับ
เอากี่อัน
เอาหนึ่งอันดีกว่า
อ่ะมา
อ่ะ ได้ Pop It อันนี้มา
อืม
แล้วเป่ายิงฉุบถ้าใครชนะเริ่มก่อนแล้วก็โยนลูกเต๋าเลยว่า
อ่ะ
ได้ห้า
อ่าแล้วก็กดไปห้า
แล้วก็กดไปถึงห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่ต้องเลือกกลุ่มก็ได้อันไหนก็ได้แต่ใครอันสุดท้ายอ่ะที่เป็นแบบเหลืออันสุดท้ายอ่ะคือชนะเนาะ
ไม่ใช่ ถ้า ชนะเลยชนะเลย
โอเคอ่ะฟังชุบก่อนนะ
เชียร์ใครก็ได้นะคะเชียร์โฟกัสหรือเชียร์แม่ก็ได้นะคะ
อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะแม่แพ้โฟกัสก่อนเลย
โอเคขอกดอันนี้ให้หมดกันนะ
อ่า
มา
หกค่ะ
หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแม่ นี่นี่สนุกอ่ะสี่
สี่หนึ่งสองสามสี่อ่ะ
สี่
สี่
หนึ่งสองสามสี่ สอง
เอาเดี๋ยวสิแล้วนี่เหรออืม แล้วไว้กลางๆหน่อยสิแม่ไม่ถึง
เป็นหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หก สี่
เองนะ
เฮ้ยโฟกัสชนะ
ถ้าใครได้มาก
อ่ะถ้าโฟกัสได้สองมากกว่าสองโฟกัสก็ชนะแล้วเนี่ย หนึ่งนะ
ยัง สี่หนึ่งสองเริ่มใหม่นะคะสี่อีกสอง
สี่ อ๋ออย่างนี้เหรอโอเคอ่ะ
ใช่ สอง
หนึ่งสองอ่ะ ไว้กลางๆไม่ต้องเอาไปอ่ะ
หก
หกอันก็อะไรจะต้องตรงอย่างนั้นเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่ะ
สี่ สาม สี่
สี่นะคะ เฮ้ย
สี่ เอ้ยทำไมได้แค่นี้อ่ะ
แม่ชนะแล้วเนี่ยแม่ชนะแล้วเนี่ย ห้านี่ไงชนะแล้วแม่มีสามหนึ่งสองสาม
สี่
ไม่ใช่อันนี้มันก็ต่อเรื่อยๆนี่แหละนี่แหละถูกแล้วแม่ชนะแล้วจริงๆอ่ะอันแรกอ่ะคือถ้าเกิดด้านเดียวโฟกัสก็ชนะไปแล้ว
หนึ่งต่อหนึ่ง
อ่าแม่ชนะแล้วนะคะ
หนึ่งต่อหนึ่ง
ติ๊งติ๊งอ่าต่อไป
แล้วว่าเราอยากเปลี่ยนดีกว่านี้เราก็จะจบรายการแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาอยู่คลิปหน้ามันมีหลายมากมายต่อไปก็จะเป็นลูกแก้ว
อ่าที่จริงวิธีการเล่นมัน
กับ เป็นซ่อลูกแก้วนะคะ
อ่าวิธีการเล่นมันมีหลากหลายวิธีมากเลยนะคะ แต่วันนี้โฟกัสเล่นให้สองวิธีก่อนเนาะ
เพราะว่ามันมันยาวเกินไป
เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป อ่า เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาหาวิธีการเล่นใหม่เนาะ
เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะ จ้า
อ่าบ๊ายบาย ฝากอะไร
ฝากกดติดตามช่องโฟกัสแอนด์โฟล์ค Channel ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
กดกระดิ่งถ้าใครอยากได้ก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะ เรามีขายด้วยนะคะ
ไอ้ ทุกคนเรามีเพียบเลยนะคะ
เพียบเลย อยากได้อะไรไหนสอบสอบถามได้เลยนะคะ ติ๊งติ๊ง บายคิตตี้คิตตี้ไม่ชอบคิตตี้ติ๊ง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 บ๊ายบา
ชอบมากเลยนี่มันเป็นแพ็ค
ย